แนะนำระบบรับสมัครโครงการการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำผ่านระบบออนไลน์ ท่านสามารถสมัครข้อเสนอโครงการผ่านระบบออนไลน์ได้ 2 ช่องทางดังนี้ ช่องทางที่ 1 www.eef.or.th กดเลือกไปที่การจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ จากนั้นท่านสามารถอ่านประกาศข้อเสนอโครงการออนไลน์ และสามารถดาวน์โหลดเอกสารที่เกี่ยวข้องได้ที่หน้าเว็บไซต์นี้ กดสมัครออนไลน์เพื่อไปยังหน้าระบบรับสมัครออนไลน์ สามารถกดเพื่ออ่านรายละเอียดประกาศ เมื่อศึกษารายละเอียดประกาศแล้ว กดยื่นข้อเสนอโครงการ ช่องทางที่ 2 สามารถพิมพ์ URL abe.application.eef.or.th หรือสแกน QR Code ตามที่ปรากฏ เพื่อไปยังหน้าระบบรับสมัครออนไลน์โดยตรง เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 29 เมษายน 2565 และปิดรับสมัครภายในเวลา 16:30 น.ผ่านระบบรับสมัครออนไลน์เท่านั้น ขั้นตอนการลงทะเบียนสมาชิก ขั้นที่ 1 ลงทะเบียนสมาชิก กรอกข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วน ขั้นที่ 2 เตรียมโทรศัพท์มือถือเพื่อรับรหัส OTP 4 หลักผ่าน SMS เพื่อยืนยันการลงทะเบียน ขั้นที่ 3 กรอกรหัส 4 หลักที่ได้รับ ขั้นที่ 4 การลงทะเบียนสำเร็จ ท่านจะได้รับ SMS ยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จ ขั้นที่ 5 หลังจากนั้นเข้าสู่ระบบโดยการกรอกหมายเลขโทรศัพท์หรืออีเมลที่ลงทะเบียนสำเร็จ พร้อมรหัสผ่านที่ตั้งไว้ ขั้นที่ 6 1 หมายเลขโทรศัพท์และ 1 หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สามารถลงทะเบียนได้เพียง 1 ครั้ง ขั้นที่ 7 กดยื่นข้อเสนอโครงการ แบบข้อเสนอโครงการการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำประกอบไปด้วย 3 ส่วนดังนี้ ส่วนที่ 1 ข้อมูลโครงการ ส่วนที่ 2 รายละเอียดโครงการ ส่วนที่ 3 คำรับรอง ท่านสามารถกดดูแบบร่างก่อนกดส่งข้อเสนอโครงการได้เรื่อยๆ จนกว่าจะกดส่งข้อเสนอโครงการ และหากท่านกรอกข้อมูลไม่ครบถ้วน จะไม่สามารถกดส่งข้อเสนอโครงการได้ โดยจะมีเครื่องหมายแจ้งเตือนสีแดงในช่องที่ยังกรอกข้อมูลไม่ครบ กดยืนยันการส่งข้อเสนอโครงการ กรุณาตรวจสอบข้อมูลทุกส่วนให้ครบถ้วน หากทำการยืนยันส่งข้อเสนอโครงการแล้ว จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลข้อเสนอโครงการได้อีกในภายหลัง คลิกที่หน้าข้อความ ข้าพเจ้าขอยอมรับว่าได้อ่านข้อมูลครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกดยืนยันการส่งข้อเสนอโครงการ โครงการที่ยื่นข้อเสนอเรียบร้อยแล้ว จะขึ้นสถานะว่าเข้าสู่กระบวนการพิจารณา และท่านจะได้รับ SMS ที่มีข้อความว่า การส่งข้อเสนอโครงการสำเร็จ ทางเบอร์โทรศัพท์เดียวกันกับที่ยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จในขั้นตอนการสมัครสมาชิก